สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทำปลาดุกทอดขมิ้นกันค่ะ ปลาดุกทอดขมิ้นนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยสมุนไพรไทยนะคะ รสชาติอร่อยลงตัวเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ขั้นตอนแรกนะคะเราก็มาเตรียมปลาดุกค่ะ นำปลาดุกนะคะนำไปล้างนะคะให้สะอาดนะคะ แล้วก็ล้างเกลือนะคะประมาณ สองถึงสาม รอบค่ะ หลังจากนั้นก็พักให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็มาบั้งถี่ๆแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็มาเตรียมส่วนผสมที่เราจะหมักปลาดุกกันค่ะ ก็จะมีกระเทียมจีนค่ะ ขมิ้นค่ะ รากผักชีค่ะ พริกไทยดำค่ะ ผงปรุงรสค่ะ เกลือป่นค่ะ แป้งทอดกรอบค่ะ น้ำมันสำหรับทอดค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็นำรากผักชีมาหั่นค่ะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ เวลาเรานำไปโขลกนะคะ จะได้โขลกง่ายค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะ แล้วก็จะโขลกทีหลังนะคะ อันนี้เราก็จะมาหั่นขมิ้นต่อค่ะ นำส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ลงมาโขลกค่ะ ก็จะให้ละเอียดประมาณนี้นะคะ ก็ตักขึ้นพักไว้ค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะ เราก็จะแยกโขลกนะคะ อันนี้เราจะไว้สำหรับเจียวนะคะ ไว้โรยนะคะ บนตัวปลาดุกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็มาหมักปลาดุกกันค่ะ นำส่วนผสมที่เราไปโขลกไว้นะคะ มาหมักนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสชาตินะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ ถ้าใครชอบทานสมุนไพรนะคะ ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะพักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนี้นะคะปลาดุกเราก็พักไว้จนครบเวลาแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำแป้งทอดกรอบนะคะโรยลงไปในตัวปลาดุกเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็เตรียมไปทอดได้เลยค่ะ นำกระทะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็จะหรี่ไฟให้เหลือไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ นำปลาดุกลงไปทอดเลยค่ะ ถ้าเปิดไฟแรงนะคะ จะกระเด็นใส่ตัวเราได้นะคะ แล้วก็ เปิดไฟเบาขนาดนี้นะคะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่เราทอดมาได้สักพักแล้วนะคะ เราก็กลับด้านค่ะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะสุกค่ะ ตอนนี้นะคะปลาดุกเราก็เริ่มสุกดีแล้วนะคะเราก็จะเร่งไฟนะคะให้แรงกว่านี้อีกอีกนิดนึงนะคะประมาณไฟกลางนะคะเพื่อจะไล่น้ำมันนะคะปลาดุกเราจะได้ไม่อมน้ำมันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ตักขึ้นไว้พักไว้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ต่อไปนะคะแล้วก็ นำกระเทียมนะคะที่เราไปโขลกพักไว้นะคะลงมาทอดให้เหลืองเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ตักขึ้นไว้นะคะพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็โรยด้วยกระเทียมที่เราไปเจียวมานะคะโรยไปให้ทั่วเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาดุกทอดขมิ้นนะคะทำไม่ยากเลยค่ะลองไปทำดูนะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ